แต่เราเป็นคนรักษามาตรฐานความรู้
ครับ
จบวิศวะใหม่ๆเรียกอะไรวิศวะใหม่
ครับ
ต่อมา มีประสบการณ์ เราต้องมี record ยังไงเขามียังไงเขาเก่งยังไงจะเลื่อนขั้นเข้าไปสองสามทีเพราะงั้นวสทคุมทางวิชาการสมัยก่อนก็ว่าเขาคุมทางอำนาจ เราต้องให้การศึกษา ต้องให้มาตรฐานว่าคนนี้คือวสทอันดับไหน อันดับนี้จะได้เท่าไหร่ เพราะงั้นการสอบ ความรู้พวกนี้อยู่กับเรา การให้การศึกษาอยู่กับวสทด้วย เดี๋ยวนี้สภาเขายังเอาไปทำ เพราะเขาเป็นคนว่าจะต้องได้ตามนี้ไม่ได้ตามนี้เขาจะไปสอนเอง นี่ต้องเริ่มคิดวางแผนนะ การให้การศึกษาต้องอยู่กับวสท เมื่อเราให้แล้วเขาให้อำนาจตาม ที่เราให้ความรู้นะ นี่ไม่พูดรายละเอียดก็ไปคิดใจให้ดีนะ แล้ว ปัจจุบัน สภาทำอยู่ก็ต้องค่อยๆผ่องถ่ายมาให้เราเพราะเขามีอำนาจเงินสูงกว่ามีอำนาจได้สูงกว่า ไม่เป็นไร ถ้าพูดกันรู้เรื่องช่างต้องพูดกันรู้เรื่อง ผ่องถ่ายวสทจะต้องกิจกรรมนี้ จะต้องหาทางกำลังคนกำลังเงินสถานที่ ไปวางแผนซะ เพราะเดี๋ยวนี้พวกโยธาต้องการสอบ ไปทำงานต่างประเทศเยอะ ถ้าไม่ได้ ประกาศบัตรจากวสท ก็ไปทำงานไม่ได้ไปเรียบเรียงดูว่า วสทหน้าที่อะไรควรจะทำอะไร ไปดูกำหนด อำนาจหน้าที่เรา สภาพวิศวกรรมอำนาจหน้าที่ก็มีอะไร ตอนนี้ใครทำอะไรอยู่ตามอำนาจหน้าที่ตัว
ใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ให้ทำตามหน้าที่ตัวเอง
ใช่เราก็ดูหน้าที่เรามีอะไรย่อหย่อนมีอะไรอยู่พยายามทำ ในแง่ความรู้ในแง่ ที่เราจะต้องสอบวสทอันดับหนึ่งสองสามเนี่ยนะ กับมหาวิทยาลัย จะต้องมีชื่อมหาวิทยาลัยที่สอน วิศวกรรมศาสตร์ มีกี่แห่ง สอนคณะอะไร เอาหลักสูตรมาดู และหลักสูตรนั้นน่ะ เขาครบควรจะเป็นวิศวกรไหม ควรจะพูดจาวิชานี้ทำไมคุณไม่มีสอน เพราะพวกช่างเนี่ยเป็นพวกที่ ทำแล้วต้องเสร็จ
ครับ
เพราะงั้นสมัยผมเรียนอยู่เดี๋ยวนี้อาจจะไม่เป็นงั้น เรียน management เรียน hygiene เรียนบัญชีเรียนอะไร พอเราออกไปทำในภูมิประเทศไม่มีบัญชีไม่มีอะไรเราต้องจัดตัวเองได้ เพราะงั้นฐานอันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้คนเก่งทั้งนี้มีเยอะแล้วผู้ปฏิบัติมีแล้วถ้าเรารู้จักการบริหาร นั่นคือ เอ็ม บี เอ
ครับ
ถ้าการจัดการเป็นเราก็เรียนไปเป็นนาย
ครับ
เดี๋ยวนี้คนเขาไม่เรียนวิศวะเขาไปเรียน เอ็ม บี เอ มาเขามาเป็นนายเรา
ครับ
เขาใช้ช่างใช้หมอใช้อะไรต่ออะไร
ครับ
เพราะพวกเราเป็นนายตัวเองไม่เป็น นี่ควรจะสอน
ครับ
เพราะงั้นพวกช่างเรายุคหนึ่งก็ไปเป็นนักการเมืองการเมืองแต่การเมืองเร็วๆก็มี เอาละอันนี้ให้แนวความคิดว่าวสทควรจะคิดยังไง ควรจะเป็นแนวความคิด ไว้ไรที่สอนทางช่างยังไง ควรจะให้แนวความคิดดูแล กลุ่มพวกเราที่มารวมตัวกันเป็น ไฟฟ้าโยธาเครื่องกลอะไรต่างๆนะมีใครๆจะมั่ง หนุนเขา เป็นวิชาชีพ เขามีสิทธิ์ตั้งวสทอีกแต่ผมไม่อยากให้เป็น ตั้งแห่งเดียว พยายามรักษานี้ไว้ เอื้ออารีกับไม่ได้ต่างๆเข้ามาร่วมเป็นกรรมการเป็นอะไร